เต้เริ่มมาเต้เอาเลย
ท่านผู้ชมครับมันดูครับปลาไหลเป็น
แป๊บนึงครับ
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลอะ
โอ้ยยอด ตอนนี้เรามาวิจัยสัตว์ในสวนกาญจนานะครับมีสัตว์น้ำหลายชนิดครับตอนนี้
ปลาไหลพี่น้อง
ผมเห็นปลาไหลหลายตัวแล้วผมก็เลย ชอบครับ แต่มันลื่นมากเลยครับ ผมเห็น4ตัวครับแต่ตัวนี้มันผมจับขึ้นมาหลายตัวแต่เพื่อนผมบอกให้ปล่อยครับแต่ตัวนี้ผมอยากวิจัยผมก็เลยขอครับนี่นะครับดูครับ
แต่อันนี้ มันเป็นสัตว์น้ำหลายชนิดครับผม
ผมขอเรียกมันทิฟฟี่นะครับทิฟฟี่
แต่ไม่รู้ว่าสระน้ำแถวนี้มันจะมีตัวเหี้ยไหมนะ
โอ้คุณเซเว่นครับคุณอย่ากวนตีนเลยครับ
ก็สัตว์น้ำไม่ใช่เหรอครับ
มันลื่นนะครับชักว่าวได้เลย
เหี้ยแบบสัตว์
เต้เลย
พวกคนดูพลาดเลยครับ
แบบสัตว์เท่แบบสัตว์
ปล่อยครับปล่อยมันเลยครับปล่อยมันเลยครับปล่อยมันเลยครับ
ปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลย
เฮ้ยเฮียเต้
โอ้ยเฮ้ยงูทะเลครับงูทะเล
พี่เต้ปล่อยมันดีๆเต้เฮ้ยปล่อยเลยไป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 
อีสัตว์ ไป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 
เดี๋ยวผมจะพามันไปปล่อยครับ
เดี๋ยวครับเขากำลังจะปล่อยปลาไหลแล้วนะครับ
มันจะปล่อย ผมจะปล่อยให้มันลอยลงไปเองมันเป็นปลาไหล
ถึงเวลา ถึงเย้
เอาเฮียเต้ใกล้ตายแล้วเต้ปล่อยมันลงดีๆเต้
ไม่ตายมันชอบนอนนะครับ ครับก็หยาบสิครับ นี่ดูผมจะถ่ายรูปมันถ่ายรูป คลิปผมขอตัดตอนแป๊บนึงครับตัดตอน ถ่ายรูป
มันถ่ายไม่ได้มันอัดคลิปได้อย่างเดียว
อ้าวเหรอของมึงถ่ายไม่ได้เหรอ
ไม่มัน stop แล้วมันก็จะออกเลย
ก็ออกเลยมึงเก็บคลิปไว้ก่อนเก็บคลิปไว้ก่อน
กูตัดตอนไม่เป็นนะเดี๋ยว
เอาอันนี้ก่อนแล้วค่อยตัดใหม่ไม่ต้องตัดหรอกเอาคลิปหลาย part เลย ถ่ายรูปปลาไหล